สวัสดีค่ะวันนี้เราพาท่านผู้ชมนะมาดูที่ช่องบ้านนอกชิวๆนะคะ แล้ววันนี้เราก็พามาดูเก๋งจีนทับทิมค่ะ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเขาออกดอกด้วยนะคะ เป็นเก๋งทับทิม ที่บอกว่าเป็นทับทิมเพราะอะไรเขาดอกให้เห็นไหมดอกเขาจะเหมือนลูกทับทิมเลยค่ะ จะเหมือนทับทิมเลยนะคะ แล้วก็ลักษณะเขาก็จะเป็นเลื้อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอยู่กระถางหนึ่งนะคะ การขยายพันธุ์เนี่ยก็คือการดึงขึ้นมาแล้วก็วางนอนกับพื้น วางนอนกับดินค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เราจะพามาจัดการวันนี้ก็คือนี่ จะเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือเขาเน่าค่ะ เนี่ยเน่านิ่มเลยนะคะ ช่วงเวลาการชำที่เราแยกมาใหม่ๆเนี่ย อย่าเพิ่งให้โดนแดดแรงนะ แล้วเราลืมค่ะ ย้ายกระถางนะ เนี่ยมันนิ่มเลยนะคะ ก็คือโดนแดดแรงแค่วันเดียวเอง เน่าเลยค่ะ อันนี้ก็คือเราจะมาจัดการกับการเน่านะ หลังจากที่เราตัดแล้วเราก็จะเอาปูนแดงค่ะมาทา ปูนแดงเนี่ยค่ะ ทาที่แผลที่เราตัด ส่วนการรดน้ำไม่ต้องรดบ่อยนะคะ 2 วันครั้งก็พอค่ะ เอาไว้ที่ร่มรำไรก็พอนะคะสำหรับช่วงแรก เพราะว่าเขายังรากยังอ่อนนะ คือโดนแสงแดดแรงๆเนี่ย อาจจะเน่าได้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางที่เราแยกมา นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีเก๋งจีนทับทิมนะคะ หลายๆกระถางเลย ตัวนี้น่ารักนะคะ เพราะว่าเขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆค่ะ และนี่ก็ต้นแม่พันธุ์ของเรานะคะ เลื้อยจะออกนอกกระถางแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ